ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้กลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญมีลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วยหลังจากสมัครนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีมีดีในด้านของเรื่องมวยและฟุตบอลนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกจะเป็นเรื่องของฟุตบอลครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางม้าขาวสตุตการ์ดจะเปิดสนาม เอ็ม เอส พี Arena รับมือกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับทางสตุตการ์ดนั้นก็มีทางเซบาสเตียนฮูเดสคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางบาเยิร์นนั้นก็มีทางแวงซองคอมพานีคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางสตุตการ์ดนะครับมีชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองราสุดเป็นฝ่ายเสมอทางออฟเฟนไฮมาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางนะครับบาเยิร์นนะครับผลงานมีชนะสามนะครับเสมอไปสองราสุดเป็นฝ่ายถล่มทางไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตมา สี่ศูนย์ ฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางนะครับ ผู้มาเยือนทางบาเยิร์นเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมไวหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพนะครับของทางสตุตการ์ดจะเป็นเรื่องของวันนี้นะครับวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับรายอัพนักเตะครับจะเป็นเรื่องของระบบเลยครับ สี่สี่สอง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับนูเรลยืนเฝ้าเสาให้ทางสตุตการ์ดสี่ปาการหลังแผงแบ็กโฟจะบานเจ้าฟินนะครับยอสกับทางเจ้ายูเลียนซาบอตนะครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าครับเรโอติสนะครับสเตจิอุสนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาครับจะเป็นของทางเจ้ามักซิมิเลียนครับมัสเตอร์สตั๊ดนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟทางสตุตการ์ดเจ้าบ้านนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าเจมี่ครับเรบลินกับทางเจ้าอานาคานะครับอาคาเซอร์ครับกับทางเจ้าอันเจโร่ครับสติลเลอร์นะครับก็เป็นสามแดนกลางครับในด้านของวันนี้ครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมจะเป็นทางเจ้าคริสฟูซิตนะครับและที่หน้าเป้าคู่จะเป็นทางเจ้าเดนนิสนะครับฮุดดาฟกับทางเจ้านิกนะครับวอเตอร์มาเดอร์นะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางม้าขาวนะครับทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะต่อไปครับข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจ่าฝูงกันบ้างนะครับสำหรับการจัดทัพของทางแวงซองคอมพานีนะครับในด้านของวันนี้นะครับ line up นักเตะจะเป็นเรื่องของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้ามานูเอลเนอเออร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางบาเยิร์นนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าดาโยอุปเมกาโน่ครับยืนคู่กับทางเจ้าคิมมินแจดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าเคราร์ดไบรเออร์นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอันฟองโซเดวี่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางบาเยิร์นผู้มาเยือนนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าเลออนนะครับโกเรสกานะครับยืนคู่กับทางเจ้าโยชัวคิมมิกนะครับและทางเจ้าไมเคิลโอริเซ่นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าครับยามานมูเซียร่าครับตัวที่สองจะเป็นทางเจ้ารีรอยซาเน่และวันนี้หน้าเป้าก็คือทางเฮอริเคนดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับก่อนในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางนั่งผมมวยหูเมธานะครับราคาเปิดมาแบบนี้นี่ถือว่าไม่แพงนะครับบาเยิร์นเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับครึ่งควบลูกและที่สำคัญนะครับในด้านของทางบาเยิร์นนั้นครับระยะหลังๆนี่ถือว่าถล่มประตูคู่ต่อสู้ครับไม่ต่ำกว่าสองลูกสามลูกตลอดส่วนทางสตุ๊ตการ์ดนั้นนะครับระยะหลังๆถือว่า down ลง down ลงไปนะครับสำหรับทางสตุ๊ตการ์ดนะครับเมื่อก่อนนี่ก็ถือว่าแกร่งนะแต่ว่าระยะหลังๆมีนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บหลายคนนะครับก็ไทยนั่งของฟอร์มก็เลยตกไปวันนี้นะครับผมดูว่าหนึ่งลูกมีแน่วันนี้จัดไปครับที่ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกวันนี้จะบุกมาชนะทางม้าขาวสตุ๊ตการ์ดไปได้นะครับคู่ที่สองครับฟิออเรนติน่าครับวันนี้เจอกับทางนะครับเลเช่นะครับฟุตบอลคาโซเซเรียอาฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางฟิออเรนติน่านะครับและนั้นของคู่ต่อมาครับเป็นด้านของวันนี้นะครับลาลิก้าประเทศสเปนเลอัลบายาโดริดครับวันนี้เจอกับทางลาสพามัสฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางลาสพามัสนะครับและคู่ต่อมาครับเป็นด้านของวันนี้นะครับลีกเอิงนะครับมอนาโกวันนี้นะครับจะชนะแรงนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดในด้านของวันนี้นะครับในด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเจอกับทางซันเดอร์แลนด์วันนี้จัดไปที่ทางซันเดอร์แลนด์นะครับอ่ะวันนี้ห้าคู่พรุ่งนี้เจอกันใหม่สักนี้สวัสดีครับ